กรมทางหลวงได้ดำเนินการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองตามทิศทางของการพัฒนาระบบคมนาคมและขนส่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคมมาตามลำดับโดยจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของประเทศไทยครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และปรับปรุงครั้งล่าสุดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมมีนโยบายเร่งด่วนในการบูรณาการการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองร่วมกับระบบราง เอ็ม อาร์ แมป เพื่อลดผลกระทบการเวนคืนและการแบ่งแยกชุมชนเพื่อให้การลงทุนมีความคุ้มค่าสามารถแก้ไขปัญหาการคมนาคมขนส่งอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นกรมทางหลวงจึงดำเนินการปรับปรุงแผนแม่บทการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเพื่อให้ผลการศึกษามีความเหมาะสมและถูกต้องแม่นยำต่อการวางแผนด้านนโยบายโดยศึกษาและวิเคราะห์ในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อยอดจากงานศึกษาจัดทำแผนกลยุทธ์การลงทุนพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองโดยใช้เงินทุนค่าธรรมเนียมผ่านทาง โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง รวมสะพานสารสินเป็นการดำเนินการสำรวจและออกแบบกรอบรายละเอียดรวมทั้งจัดเตรียมเอกสารข้อมูลต่างๆของทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เอ็ม อาร์ เก้า และทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง ในส่วนที่เกี่ยวข้องรวมปรับปรุงสะพานที่มีอยู่เดิมทั้งหมดและสะพานแห่งใหม่มีจุดเริ่มต้นตามแนวสายทางของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เอ็ม อาร์ เก้า ช่วงสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ตที่บริเวณ กม สี่สิบบวกห้าศูนย์ศูนย์ อยู่ในเขตปกครองของตำบลโคกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีจุดสิ้นสุดบริเวณ กม สี่สิบเก้าบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในเขตปกครองของตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต รวมระยะทาง แปดจุดห้า กิโลเมตร โดยเส้นทางโครงการเป็นส่วนหนึ่งของแนวเส้นทางในงานศึกษาปรับปรุงแผนแม่บทการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษ เอ็ม อาร์ เก้า ทั้งนี้แนวเส้นทางโครงการเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เป็นไปตามมาตรา สี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นจึงต้องดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทางหลวงได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาได้แก่ บริษัทนอซีฟเอนจิเนียริ่งจำกัด บริษัท ที อี ซี Consultant จำกัด บริษัท Future Engineering Consultant จำกัด และบริษัททาราไลน์จำกัด ร่วมกันดำเนินงานการศึกษา มีขอบเขตการศึกษา ดังนี้ งานศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล อันประกอบด้วย หนึ่ง งานศึกษาด้านเศรษฐกิจสังคม สอง การวิเคราะห์โครงการด้านเศรษฐกิจ เป็นการประเมินการลงทุนผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมของโครงการ สาม งานศึกษาคัดเลือกแนวเส้นทางโครงการและรูปแบบการพัฒนา งานด้านวิศวกรรม ประกอบด้วย หนึ่ง งานสำรวจสภาพภูมิประเทศแนวทางและระดับ สอง งานสำรวจตรวจสอบดินและวัสดุพื้นผิวดิน ใต้ผิวดิน และสภาพทางธรณีวิทยา สาม งานออกแบบรายละเอียดงานทาง แนวทางแนวระดับรูปตัด ทางแยก ทางขนาน ทางข้าม และรายละเอียดอื่นๆ สี่ งานออกแบบโครงสร้างชั้นทาง งานฐานราก ห้า งานออกแบบโครงสร้างสะพาน หก งานออกแบบระบบระบายน้ำในสายทาง เจ็ด ออกแบบระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจร นอกเหนือจากนั้นยังมีงานออกแบบด้านสถาปัตยกรรม และภูมิสถาปัตย์ การดำเนินการด้านสาธารณูปโภค จัดทำปริมาณงานก่อสร้าง และประมาณราคาค่าก่อสร้าง งานจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย สาม ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การตรวจสอบข้อจำกัดด้านสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนที่ สอง การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ ไอ อี อี ของรูปแบบทางเลือกต่างๆของโครงการ เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาคัดเลือกรูปแบบที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ สาม การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในขั้นรายละเอียดของรูปแบบที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเสนอแนะมาตรการ และกำหนดเป็นแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการต่อไป การออกแบบรายละเอียดทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง ทางแยกและการปรับปรุงสะพานเดิมที่มีอยู่ จากผลการศึกษาทบทวนตามแนวเส้นทาง เอ็ม อาร์ Map อาจมีผลทำให้ต้องปรับปรุงทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง ในส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น ทางแยกต่างๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างทางหลวงพิเศษ กับทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง สะพานที่มีอยู่เดิม รวมสะพานสารสิน สะพานท้าวเทพกระษัตรี และสะพานท้าวศรีสุนทร ทั้งนี้ การออกแบบจะต้องดำเนินการอย่างเหมาะสม กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน อันจะเอื้อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินงาน และเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจน จึงกำหนดให้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโครงการอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการศึกษา รวมทั้งการปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจัดให้มีกิจกรรมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนจำนวน ห้า ครั้ง ได้แก่ หนึ่ง การประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนาครั้งที่ หนึ่ง สอง การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น กลุ่มย่อยครั้งที่ หนึ่ง สาม การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการ สัมมนาครั้งที่ สอง สี่ การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อยครั้งที่ สอง การประชุมสรุปผลการศึกษาของโครงการ สัมมนาครั้งที่ สาม กรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง รวมสะพานสารสินจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตช่วยลดอุบัติเหตุในการเดินทางตลอดจนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจรรวมถึงเป็นการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของระบบทางหลวงในพื้นที่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตต่อไป สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมมุ่งพัฒนาและดูแลบริหารจัดการโครงข่ายทางหลวงที่สะดวกเชื่อมโยงเข้าถึงปลอดภัยตามมาตรฐานลำดับชั้นทางหลวงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคนทุกกลุ่ม